พิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ประจำปี 2568 จำนวน 43 ทุน ที่ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธาน มอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ประจำปี 2568 ให้กับนักเรียนนักศึกษา บุตรข้าราชการทหารตำรวจ ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีรวม 43 ทุน มูลค่ากว่า 126,000 บาท มูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์จังหวัดนครราชสีมาได้จัดสรรทุนการศึกษาให้กับนักเรียน นักศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีผลการเรียนดี มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ประจำปี 2568 โดยจังหวัดอุดรธานีได้รับการจัดสรร 43 ทุน โดยแยกเป็นทุนการศึกษาแบบต่อเนื่อง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 2 ทุน ทุนละ 3,000 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปวช จำนวน 5 ทุนทุนละ 3,000 บาท ระดับอุดมศึกษาจำนวน 4 ทุนทุนละ 5,000 บาท ทุนบุตรข้าราชการที่บิดามารดาบาดเจ็บ ทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ 1 ทุน ทุนละ 3,000 บาท ทุนการศึกษาแบบรายปีประกอบไปด้วย ทุนนักเรียนโรงเรียนร่มเกล้าระดับประถมศึกษา 10 ทุนทุนละ 2,000 บาท ระดับประถมศึกษา 7 ทุนทุนละ 2,000 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 5 ทุนทุนละ 3,000 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 6 ทุนทุนละ 3,000 บาท และ ระดับอุดมศึกษา 3 ทุนทุนละ 5,000 บาท
มัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า